สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีตุล ผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาตุลก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยดวงชะตาเป็นดวงที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลคะกุมภาพันธ์นี้ คุณมีภาระความรับผิดชอบมากมายเลยค่ะ รู้สึกว่าคุณจะเหนื่อยนะ เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องแบกต้องทำไปนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ เหนื่อยกับภาระความรับผิดชอบต่างๆ แต่อย่าเพิ่งกังวลใจไปเลยค่ะ เพราะว่าเกณฑ์การเงินหรือว่าเกณฑ์โชคลาภของคุณดีมากๆ มีรายรับหมุนเวียนเข้ามาดีมากเลยในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่แม่หมอก็ยังมองว่ารายรับที่เข้ามาคุ้มค่าเหนื่อย ชาวราศีตุลบางคนอาจจะมีความรู้สึกเหงาๆนะ มีอารมณ์เหงา หรือน้อยอกน้อยใจใครสักคนในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งชีวิตค่อนข้างจะราบเรียบนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีภาระอยู่ในมือนะคะ ต้องทำโน่นทำนี่ ต้องแบกรับ ต้องคิดคำนวณไตร่ตรองกับการดำเนินชีวิตนะคะ ต้องใช้เหตุและผลข่มจิตข่มใจกับปัญหาบางอย่างอยู่นะ ส่วนท่านใดที่ยังต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคใดๆที่ผ่านมาก็ตาม จากนี้ไปปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม เพียงแต่ว่าการดำเนินชีวิตของชาวตุลเนี่ย อย่างที่บอกชาวราศีตุลเป็นราศีของความยุติธรรมนะคะ สัญลักษณ์ของราศีคุณเนี่ยก็คือตราชั่ง ดังนั้นการที่คุณใช้ชีวิตให้เที่ยงตรง ตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเจรจาสื่อสารกับใคร คุณก็ตรงไปตรงมา หรือว่าจะเป็นการตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเองค่ะ เดือนนี้จะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะ ถ้าคุณเป็นคนตรงไปตรงมาทุกสิ่งทุกอย่างตรงประเด็น แม่หมอมองว่าคุณจะมีโชคมีลาภที่ดีเข้ามา จะมีอะไรดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมองเห็นคุณงามความดีของคุณและจะช่วยคุณ แต่มีอย่างหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังชาวราศีตุล จะมีเหตุการณ์ปุบปับกระทันหันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณโดยไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์ปุบปับนี้เป็นไปได้หมดนะคะ นะ รวมไปถึง อ่า เกณฑ์การฟกช้ำดำเขียวอุบัติเหตุ ปวดหลังปวดเอวปวดตามเส้นตามข้อเกิดขึ้นได้กระทันหันนะคะ อะไรก็ตามที่มันเกิดปุบปับกระทันหัน คุณจะต้องตั้งสติให้ดีๆ จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงกุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และสิ่งที่แม่หมออยากจะบอกกล่าวตักเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมีคนเข้ามาในชีวิตแล้ว เอ่อ คือเหมือนคุณมีเกณฑ์จะเจอคนแบบประมาณว่ามีคนนินทา มีคนพูดถึงคุณไปในทางที่ไม่ค่อยดีนะ แม่หมอไม่ ไม่แน่ใจว่าคุณจะได้ยินข่าวไหม แต่ว่าในเกณฑ์เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มันจะมีคนพูดลับหลังคุณแน่ๆนะคะ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ถ้าเป็นไปได้ก็วางเฉยนะ เราห้ามปากคนไม่ได้ ห้ามคนนินทายากมากนะคะ ห้ามคนใส่ร้ายป้ายสียากมากๆเลย ตั้งรับได้อย่างเดียว แต่ถ้าคุณมีคนพูดจารุนแรงให้คุณหรือใส่ร้ายคุณไปในทางที่คุณไม่ได้ทำ อย่าไปร้อนรนนะคะ อย่าไปวิตกคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะมีคนมองเห็นคุณงามความดี คนที่ใส่ร้ายคุณจะไม่บังเกิดผลในท้ายที่สุดนะคะ นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์การทำงานกันก่อนดีกว่า ชาวราศีตุล ชาวลัคนาตุลท่านใดที่มีงานประจำทำนะคะ คนมีงานประจำน่ะเหนื่อยนะ ต้องใช้ความอดทนกับสภาวะการทำงาน ถึงแม้ว่าการทำงานของคุณเนี่ย มันจะประคับประคองตัวไปได้นะ เกณฑ์การทำงานไปได้เรื่อยๆ แต่มองเห็นชาวราศีตุล ชาวลัคนาตุลคุณเหนื่อย คุณต้องทุ่มเท คุณต้อง ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะกับเรื่องการทำงาน หรืออาจจะใช้ความคิดและการวางแผนเยอะมากๆ กับงานที่ทำกับภาระที่แบกรับผิดชอบในวงงานนะ ยังต้องใช้ความอดทนต่อไปอยู่นะคะ ชาวราศีตุล อย่าน้อยอกน้อยใจไป เกณฑ์ความน้อยใจของชาวราศีตุลค่อนข้างเด่นชัดมากๆ บางคนมีความรู้สึกเหมือนตัวเองสู้อยู่คนเดียว ไฟท์อยู่คนเดียว เดินเดี่ยว ลุยเดี่ยว อะไรแบบนี้นะคะ นะก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ชาวราศีตุล แม่หมอมองว่าคุณมีคนมองเห็นคุณงามความดีของคุณอยู่นะคะ นะ อ่า ทีนี้ท่านใดที่ว่างงาน คนราศีตุลสมมุติว่าคุณได้พักงานหรือว่างงานมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ อ่า คนว่างงานเนี่ยแม่หมอมองเห็นคุณเหมือนมีความรู้สึกแย่กับอะไรบางอย่างอยู่ในใจ อาจจะเป็นแย่เพราะสถานการณ์งานที่มันต้องหยุดชะงักไป ต้อง ต้องพักชั่วคราวไป แต่อีกไม่นานเนี่ยแหละค่ะ การงานของคุณจะกลับมาดี หรือท่านที่รองาน คุณก็มีเกณฑ์จะได้งานอะไรบางอย่างเข้ามือมา มีเกณฑ์ให้ต้องออกไปทำงานอยู่นะคะ ถ้า อย่างช้าเนี่ยก็อาจจะเป็นปลายปลายกุมภาพันธ์จะได้งานที่ลงตัวมากขึ้น หรือมีอะไรมาให้คุณทำ อันนี้สำหรับคนว่างงานและก็รองานอยู่นะคะ แต่คุณจะต้องเอาความเครียดออกไปให้ได้ เพราะว่าคนว่างงานแม่หมอมองเห็นคุณเบื่อหน่าย คุณมีอะไรในใจเยอะ แล้วคุณบางทีแอบเครียดนะคะ แอบเครียดฟุ้งซ่านจิตใจคิดโน่นคิดนี่ คิดไปทั่ว เพราะว่าที่จริงในเกณฑ์ของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ชาวราศีกุมคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจฟุ้งซ่านในบางครั้งนะคะ ต้องควบคุมสภาวะความคิดนะ นะคะ ถ้ามาพูดถึงเรื่องสภาวะจิตใจเนี่ย ชาวราศีตุล ชาวลัคนาตุลเนี่ย ที่จริงนะคุณก็ไม่ ไม่อยากจะคิดอะไรจุกจิกวุ่นวายหรอก แต่เรื่องอะไรที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย บางทีมันเยอะ มันเลยทำให้คุณอดคิดนั่นคิดโน่นคิดนี่ไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย คุณอยากจะรีแลกซ์สมองมากๆเลย คือคุณไม่ชอบอะไรที่มันจุกจิกยุ่งยากวุ่นวาย คุณเป็นคนรักความสงบนะคะ คุณก็โหยหาความสงบในจิตใจเหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ก็อย่าเพิ่งท้อถอยไปค่ะ ยังมีอะไรหลายอย่างให้คุณต้องจัดการต้องลงมือทำเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ และในเกณฑ์การเงินของชาวราศีตุล คุณมีเกณฑ์ลาภลอยนะ ชาวราศีตุล คนใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆก็ตามมีสิทธิ์มีเกณฑ์มีเฮนะคะ มีเกณฑ์ได้เฮว่างั้นเถอะนะ มีเกณฑ์โชคดีในด้านการเงินแต่ว่าอย่างที่บอกไปเกณฑ์ชะตายังไม่นิ่งยังไม่คงที่ เกณฑ์การเงินก็ไม่คงที่นะคะ การเงินยังหมุนมากๆเลย หมุนซ้ายจ่ายขวาหามาได้เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายก็รออยู่ในวันข้างหน้านะ โดยเฉพาะคนมีหนี้สินชาวราศีตุลชาวลัคนาตุล คุณเองเบื่อหน่ายมากเลย คนมีหนี้นะ ไม่ว่าจะหนี้สินกับสถาบันการเงินใดๆ หนี้สินกับบุคคลใด คุณเองเนี่ยอยากจะจัดการ แต่บางทีมันก็ช้า อ่า หมายถึงว่าในการจัดการเรื่องหนี้เรื่องสิน มันต้องมีการไปพูดไปคุยขอประนอมหนี้ หรือขอเจรจาผ่อนผันในด้านภาระหนี้สินเกิดขึ้นในเดือนนี้ หรือบางคนหาเงินมาได้ ก็โปะหนี้แล้วมันก็แทบจะไม่เหลือติดไม้ติดมือ อันนี้สำหรับคนมีหนี้เยอะๆจริงๆ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้หนี้สินเยอะ ไม่ได้แบกภาระอะไรหนักๆ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ท่านใดที่มีภาระหนี้สินเยอะๆเนี่ย คุณหามาได้มันก็ต้องไปทางโน้นก่อนละค่ะ เนาะ ไปตามสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้ก่อนเลยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัว คนมีธุรกิจส่วนตัวเป็นนายของตัวเองนะ ต้องทำใจสักหน่อยธุรกิจของคุณเกิดอุปสรรคปัญหา ปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันจะย้อนกลับมาเป็นปัญหา ให้คุณต้องจัดการต้องแก้ไข คนรอบข้างบริวารก็ไม่ค่อยเป็นใจให้ธุรกิจของคุณมันเดินไปด้วยดีเลย ธุรกิจคนคนมีธุรกิจอยู่ในมือคนเป็นนายของตัวเองเนี่ย มันไปแบบราบเรียบบางทีคุณอาจจะต้องกลับมานั่งคิดนอนคิดก่อนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ นะสำหรับคนมีธุรกิจนะคะ มันมันหนักมันเหนื่อยที่จะประคับประคองตัวเองมากๆเลยนะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ ถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรแทรกเข้ามานะคะ มีเสียงสุนัขแม่หมอก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพื่อนบ้านมีสุนัขเนาะ นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในเกณฑ์ความรักนะ ชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลคะ คนมีความรักนะคะ แม่หมอจะพูดถึงเกณฑ์ความรักก่อน ผ่านจากเรื่องความรักไปแล้วก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไป และวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงให้ในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เกณฑ์ชะตาของคนมีคู่คนมีความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ชาวราศีตุลความรักของคุณอยู่กันแบบเพื่อนนะ บรรยากาศในด้านความรักเนี่ยมันดูแบบราบเรียบมากๆเลยนะ ถ้าใครชอบความหวือหวาในช่วงนี้อาจจะดูน่าเบื่อสักหน่อย ในเกณฑ์ความรักของคุณและฝ่ายตรงข้ามนะคะ หรือว่าคู่ครองคนรักของคุณเนี่ย มองเห็นความผูกพันที่มีให้กันอยู่ตรงนั้น แต่คนที่ครองคู่กันมาเนี่ย คุณมีความเอื้ออาทรกันแบบเพื่อนแบบมิตร อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่กันมานานแล้ว เราคบหาดูใจกันมาพักใหญ่แล้ว ความเป็นเพื่อนมันมีความสำคัญมากๆ ดังนั้น ถ้าท่านใดที่ชอบให้ความรักหวือหวาก็ต้องเติมความหวานนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศในด้านความรักออกเดทกันอีกครั้งหนึ่งซะหน่อย มันจะได้เติม อ่า energy ดีๆให้กับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะ มองเห็นความผูกพันให้มีที่มีให้กันอยู่ตรงนั้น อันนี้สำหรับคนครองคู่นะคะ ส่วนท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ก็มีเกณฑ์ดีๆเข้ามา คนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยยังมีความเอื้ออาทรอยากจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แต่มีอย่างหนึ่งมีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็คือว่ายังมีใครอีกสักคนหนึ่งซ่อนอยู่นะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมีเกณฑ์ขยับสถานะความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ อาจจะต้องเรียกกันว่าแฟนแล้วแหละแต่แต่คุณจะต้องดูว่าถ้าไม่ใช่คุณก็ต้องเป็นฝ่ายตรงข้าม ที่ยังมีใครอีกคนที่ยังไม่ไปจากชีวิต ที่ยังเคลียร์ความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งไม่ชัดเจน แล้วก็ยังมีเราในความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ชาวราศีตุลนะคะ ดังนั้นเกณฑ์ความรักของคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะแม่หมอยังมองว่า คุณไปกันต่อนะคะ เพราะว่าคุณมีความเอื้ออาทรให้กัน คุณห่วงใยกัน คุณอยากจะทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน มีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่มันยังตัดอีกคนนึงไม่ได้นะ อาจจะเป็นเขาหรือเป็นคุณนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานั่นแหละนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของคนรักของชาวตุลนะคะ ชาวตุลคนรักของคุณคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ คนรักของชาวราศีตุลตอนนี้เหมือนเขาไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องส่วนตัวนะ มีเรื่องบางอย่างส่วนตัวอาจจะเป็นการเงินหรือการงานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยสบายใจ เหมือนกำลังพยายามใส่ความพยายามกับการดำเนินชีวิต หาเงินหาทองมากๆ พยายามกับสิ่งที่เขาลงมือทำน่ะ พยายามกับชีวิตประจำ อ่า ชีวิตในปัจจุบันของเขามากๆ อันนี้เป็นดวงคนรักของคุณนะคะ คือแต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยชีวิตของเขาก็ไม่ ไม่ถึงขนาดว่าแย่มาก เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาจุกจิกให้ต้องแก้ไข ให้ต้องเก็บมาคิดนะคะ แต่ความรู้สึกที่คนรักของคุณมีให้คุณน่ะ เขาเองเหนื่อย เหนื่อยกับอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นความรู้สึกคนรักของชาวตุลมีให้ชาวตุลนะ คือเขามองเห็นว่าความรักของเราเนี่ยมัน มันดูจืดชืดนะ และอีกอย่างหนึ่งตัวคุณ เหมือนตัวคุณเองอะ ชาวตุลบางคนคุณก็มีปัญหาเรื่องส่วนตัวของคุณ คุณก็โฟกัสกับปัญหาส่วนตัว จนลืมที่จะเติมความหวานให้กับคนที่คุณรัก คนที่รักคุณน่ะนะคะ อ่า ทีนี้ความหมายของแม่หมอก็คือว่า คนรักของชาวราศีตุลเนี่ย เขาเริ่มคิดแล้วอะว่าความรักของเราสองคนมันจะไปต่อยังไง มันเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ในวันข้างหน้า มันไปต่อกันแล้วมันจะถึงจุดหมายปลายทางจะถึงฝั่งฝันที่เราต้องการไหมอะนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเก็บเรื่องของคุณมาคิด เพราะว่าสถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันดูเหมือน เหมือนมันเป็นอุปสรรคสำหรับความรักของเรา หรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยทำตัวเป็นอุปสรรคกับความรัก ไม่ว่าจะเป็นอาการเฉยชาของคุณหรือการโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำมากจนเกินไปจนหลงลืมโฟกัสกับเขาให้ความสำคัญกับเขาอะไรแบบนี้ค่ะ หรือคนรักของคุณเนี่ยมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมันยังมีอุปสรรคกันอยู่นะ มันยังไม่สามารถที่จะดำเนินการสานความสัมพันธ์อะไรที่มันเยอะแยะมากมายกว่านี้นะคะ เขามองคือคนรักของชาวราศีตุลนะโฟกัสปัญหาในด้านความรักความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้นะคะ ยังไงถ้าคุณเอ่ออยากจะให้ความรักมันดีขึ้น คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ แล้วก็นำไปปรับใช้กับความรักของคุณนะคะ ส่วนเกณฑ์ความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลและคู่กรณีของคุณ ความสัมพันธ์กับคนรักของคุณจากนี้ไปเนี่ย ก็ไปกันต่อแบบกระท่อนกระแท่นน่ะ เออ โดยเฉพาะคนที่แบบว่าห่างเหินกันหรือว่า เอ่อ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองโฟกัสเรื่องของตัวเองน่ะ บางทีจะต้องปรับต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ซะหน่อยในการดำเนินการความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยากให้ความรักของคุณได้ไปกันต่อ เรื่องเก่าๆอะไรอย่าเอามารื้อฟื้น ปัญหาจุกจิกหยุมหยิมมองข้ามมันไปนะคะ จัดการใหม่เปลี่ยนระบบการ อ่า สานความสัมพันธ์กันใหม่ ถ้ามันจืดเกินไปก็เติมความหวาน ถ้ามันไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันก็ลองมองหาเวลาที่จะได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน ไปฟังเพลงด้วยกัน หรือเวลา อ่า คล้ายๆว่าเวลาเก่าๆ เหมือนตอนที่เราจีบกันใหม่ๆ รู้จักกันใหม่ๆ ที่มันตื่นเต้นนะ เอากลับมาใช้อีกนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปต่อได้ด้วยความราบรื่นนะ ส่วนคนโสดนะคะ เรามาดูคนโสดชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลนะ คนโสดชาวราศีตุลเนี่ยแม่หมอมองว่า คนโสดน่ะเหมือนเป็นคนโสดที่มีอะไรในใจ คุณก็ยังโสดนั่นแหละค่ะ คุณไม่สนใจใครเลย คนโสดชาวตุลนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะอยู่กับตัวเองนะ อย่ามาจุกจิกวุ่นวายกับฉัน คนโสดเนี่ยเหมือนคนมีอะไรในใจ เหมือนคนมีปมมีแผลที่ผ่านมาไม่เปิดใจรับใครเลยนะคะ ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณมาก ถามว่าชาวราศีตุลต้องการความรักไหม คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องการความรักนะ นะคะ คุณต้องการความรักแต่ทำไมคุณต้องเอาแผล เอาประเด็นเก่าๆมาเป็นอุปสรรคให้กับหัวใจของคุณล่ะคะ ลองถามตัวเองดีๆว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ที่โสดอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะใจตัวเองหรือเป็นเพราะอะไรนะคะ ถ้าคุณอยากมีใครสักคนเคียงข้างคุณต้องเปิดใจ อย่าคิดเยอะนะ คนโสดชาวราศีตุล ส่วนชาวราศีตุลที่กำลังรอคนรักเก่า อยากให้คนรักเก่ากลับคืนมานะคะ คนที่ห่างเหินกันไป ชาวราศีตุลที่รอรักเก่าเนี่ยแม่หมอมองว่ามันยังไม่ขาดกันซะทีเดียวหรอกนะ มันยังมีสายใยบางๆบางมากนะ ชาวตุลกับคนรักเก่าเนี่ยมีสายใยที่บางมาก อุปสรรคเยอะนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์กลับมาในในตอนนี้ แต่บางคนยังแอบส่องกันอยู่ ยังแอบมองกันอยู่ไกลๆนะคะ ยังแอบนึกถึงกันอยู่เนืองๆนะ กับคนรักเก่านะคะ ชาวราศีตุลแต่ยังไม่มีเกณฑ์กลับคืนมา อุปสรรคยังเยอะอยู่ สำหรับคนมีความรักเก่ารอรักเก่าแบบนี้นะคะ อ่ะส่วนคำแนะนำในด้านความรักนะคะ ให้กับชาวราศีตุลนะ ชาวราศีตุลคะ คุณอย่าคิดเยอะ คุณอย่าใช้สมองเยอะในด้านความรัก อันนี้เป็นคำแนะนำให้กับคุณ คุณต้องการอะไร คุณตัดสินใจ ไปเอาสิ่งนั้นมานะ คุณถามใจตัวเองดีๆว่า คุณปรารถนาอะไร คุณปรารถนาในตัวใคร อย่าปิดกั้นตัวเองนะ ชิลกับสถานการณ์ ปล่อยวาง รีแลกซ์ จะเป็นสิ่งที่ดี อันนี้คือคำแนะนำนะ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไร ในด้านความรักชาวตุล แต่ในเกณฑ์ดวงชะตาที่เปิดขึ้นมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะต้องรีแลกซ์ในเรื่องความรัก คุณต้องใช้ความรู้สึกใช้เซนส์ของคุณเอง อย่าใช้สมอง ชาวราศีตุลมีเกณฑ์การเอาสมองมาใช้กับความรักมันไม่ถูกต้อง เอาความปรารถนาความรู้สึกนำหน้าดีกว่า มันจะมีความรู้ มันจะมีความสุข แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะ ในเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ฝากไว้นะชาวราศีตุล อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องอื่นๆทั่วๆไปกันต่อนะ ชาวราศีตุลคะ อ่า ท่านใดนะคะที่ เดี๋ยวนะ อ่ะ ท่านใดที่มองหาอาชีพเสริม ชาวราศีตุลอยากจะทำอะไรเสริมเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคุณ ที่จริงชาวราศีตุลน่ะเหมาะกับการเป็นนักลงทุน ลงทุนทำกิจการอะไรก็ตามแต่ไม่ต้องลงเยอะและไม่ต้องมีหุ้นส่วนนะคะ ถ้าคุณอยากจะค้าขาย คุณเหมาะกับการเป็นนายของตัวเองเช่นกัน ชาวราศีตุลอาจจะไม่ทุกคนทุกท่านนะ บางคนบางท่านมีดวงค้าขาย มีดวงทำธุรกิจแล้วมือขึ้น แต่ห้ามมีหุ้นส่วนนะคะ ต้องทำคนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ ช่วงนี้อยากค้าขายอะไร เอาสิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณชอบทำ ลองวางแผนก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะ มีเกณฑ์มีอาชีพเสริมได้ค่ะนะคะ เป็นการค้าขายนี่แหละนะ ต้องถามตัวเองว่าถนัดอะไร เพราะว่ามันไม่ขึ้นมาในเกณฑ์ชะตาว่าทำอะไรดี แต่เป็นทำในสิ่งที่คุณถนัดแต่ห้ามมีหุ้นส่วนนะ อันนี้สำหรับคนที่อยากหาอาชีพเสริม นอกจากงานประจำในช่วงนี้นะคะ ชาวตุลนะ และอีกอย่างหนึ่งที่แม่หมออยากจะเสริมเข้ามาคุณมีเกณฑ์อุบัติเหตุนะ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ฟกช้ำดำเขียวเจ็บเนื้อเจ็บตัว วิธีแก้เคล็ดดวงชะตาฟกช้ำดำเขียวอุบัติเหตุเลือดตกยางออกแบบนี้นะคะ ก็คือว่าคุณต้องมีการโยกย้ายถ่ายเทเคราะห์ การโยกย้ายถ่ายเทเคราะห์คืออะไร คือการเปลี่ยนทัศนียภาพฮวงจุ้ยในบ้านหรือที่คุณอาศัยใหม่ เช่น ในบ้านของคุณมีผ้าม่านนะคะ ยกตัวอย่าง ถ้ามันผ้าม่านผืนนี้มันอยู่ที่บ้านของคุณมาหลายเดือนแล้ว เปลี่ยนสีผ้าม่านใหม่ อันนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดนะ อันนี้แม่หมอแนะนำวิธีแก้เคล็ดเลือดตกยางออกของชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ถ้าคุณไม่อยากมีเกณฑ์ฟกช้ำดำเขียวเลือดเลือดตกยางออกบาดเจ็บอะไรแบบนี้ เปลี่ยนทัศนียภาพ เปลี่ยนฮวงจุ้ยในที่อยู่อาศัยใหม่ หรืออาจจะเปลี่ยนมุมทีวีใหม่ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ ปลอกหมอนใหม่ ก็เป็นไปได้ โซฟาที่มันอยู่มุมนั้นมานานแล้ว ลองเลื่อนไปอีกมุมใหม่ดูสิคะ นะ อันนี้จะเป็นแก้เคล็ดโยกย้ายถ่ายเทเคราะห์ออกไปได้ดีทีเดียวนะคะ และวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าคุณต้องเผยแพร่ธรรมะนะคะ จะเผยแพร่ธรรมะคำสอนของพระเกจิอาจารย์ใดก็ได้ อาจจะเผยแพร่ในทางโลกออนไลน์ เป็นคำคมธรรมะสอนใจคน หรือจะเป็นการเผยแพร่บทสวดมนต์ก็ได้ จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้คุณให้ดีให้แข็งแรงแข็งแกร่งมีโชคมีลาภ บางคนถ้ามีทุนทรัพย์ซะหน่อย ก็ซื้อหนังสือสวดมนต์แจกเลยค่ะ ยิ่งจะเป็นการดีเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณให้ดียิ่งขึ้นเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งชาวราศีตุลท่านใดที่สุขภาพไม่ค่อยดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีโรคประจำตัว ให้คุณทำบุญตักบาตรและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ปล่อยนกหรือปล่อยปลา แต่การปล่อยปลาเนี่ยแม่หมออยากจะเตือนซะหน่อยเพราะว่าคุณต้องดูแหล่งน้ำ ถ้าคุณเอาปลาไปปล่อยเนี่ยแหล่งน้ำไม่ดีน้ำไม่สะอาดปลาตายมีบาปเพิ่มอีกนะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณไม่อยากปล่อยสัตว์ก็ อาจจะแบบ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ นะ และอุทิศบุญกุศลตรงนั้นนะให้เจ้ากรรมนายเวรหรือทำบุญถวายโลงศพจะดีมากๆเลยสำหรับคนสุขภาพไม่แข็งแรง เพราะว่าชาวราศีตุลเด่นมากๆสำหรับคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว หรือคนที่เจ็บออดๆแอดแอดเจ็บป่วยมาอยู่แล้วจากที่ผ่านมา อาการมันจะไม่ค่อยดีขึ้น ดีขึ้นก็เหมือนกับเหมือนมันทรงๆทรุดๆนะคะดีขึ้นวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ทรุดลงอีกแล้วเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณตามขอส่วนบุญตามรังควานคุณอยู่มากๆเลย ชาวราศีตุลนะคะ ยังไงก็ท่านใดที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ระมัดระวังอุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียววิธีแก้เคล็ดแม่หมอก็บอกไปแล้ว ส่วนอากาศเปลี่ยนแปลงก็ระวังอาการหวัดภูมิแพ้เกิดขึ้นมาได้นะคะ ในรายที่ไม่หนักมากก็แค่อาการหวัดไอจาม แพ้อากาศแบบนี้นะคะ เนาะยังไงก็ ถ้าท่านใดกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยแม่หมอมีวิธีแก้เคล็ดบอกให้แล้วในคลิปวิดีโอนี้ย้อนกลับไปฟังอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นนะ อีกอย่างหนึ่งชาวราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณบางทีคุณ มีอารมณ์แบบ น้อยอกน้อยใจนะ อารมณ์แบบเหมือนตัวเองโดดเดี่ยวนะคะ ที่จริงคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าคุณมีคนรอบข้างบางคนที่รักคุณที่ห่วงใยคุณอย่างจริงใจนะ ชาวราศีตุล แต่ด้วยความหงุดหงิดของคุณภาระหนักความรับผิดชอบหรือสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันเนี่ยคุณลืมไปเลย ลืมว่ามีคนที่รักคุณ มีคนที่คอยห่วงใยคุณ อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง ใครสักคนหนึ่งมีคนบางคนรักคุณมากๆ ห่วงคุณมากๆนะ ชาวราศีตุลนะ คุณอย่าลืมเขานะ นะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นคำแนะนำของชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอให้คุณร่างกายแข็งแรงหายเจ็บหายป่วย และร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ สวัสดีค่ะ